หิวใจวันหยุดยาวนี้ลองมาแอ่วตี้นี่ สวัสดีเจ้า วันนี้กินดีอยู่เหนือปาทุกคนมาหิวใจกับบรรยากาศแรงๆที่คลองแม่ข่าที่นี่เปิ้นเป็นหมู่บ้านริมคลองตามชื่อเปิ้นน่ะสองข้างทางจะเป็นบ้านคนเปิ้นเปิดเป็นร้านยาวๆตลอดทางบรรยากาศแสงรำไรตอนแลงนี่ feel ดีขนาดมาตั้งเพก่อนไผหิวก็มีของกินฮื้อเลือกกินไอติมหวานๆเย็นๆน้ำสักแก้วก็ชื่นใจละร้านข้าวร้านขนมอะอย่างเปิ้ลก็มีเปิดยันมืดเลยเนอะเดินตามตามมากลางน้อยเจอสะพานข้ามคลองเนี่ยแหละเป็น signature ของคลองแม่ข่าที่ไผมาต้องมาแวะเซลฟี่แต่ก่อนบ่มั่นใจแต่เวลาถ่ายรูปกว่าจะลงรูปได้มุมไหนก็รู้สึกผิวหน้าไม่ดีเลย ต้องเข้าแอปแต่งรูปนะ ตั้งแต่ใจรัชชาไฮยาบูสเตอร์เซรั่มขวดนี้ เนื้อเซรั่มสีใสบางเบาซึมง่าย ผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้นเยอะแถมยังกระจ่างใสเดี๋ยวนี้ต้องเข้าแอปเพื่อเสียเวลาก็เซลฟี่ได้อย่างมั่นใจแล้ว ถ่ายรูปมือละเฮาเตลมาแวะร้านของกระจุงกระจิงของพวงกุญแจน่าฮักหมวกงามๆเสื้อผ้าของ handmade ปกับมีเนอร์ซื้อไปฝากหมู่ถ้าจะดีใจขนาด อากาศเริ่มหนาวแล้ว ดอกไม้งามๆขายให้คนงามที่เดินไปมาเอามาเป็นพับถ่ายรูปก็เลิศเออและที่นี่เปิ้ลมีแมวเยอะเนอะน้องๆเปิ้ลก็จะออกมานอนฮื้อเล่นจะอีเลยนะฮะช่วงนี้เปิ้ลตกแตกสวยเนอะในน้ำมีป่าต่างบนประดับเป็นโคมประดับดอกไม้ถ่ายรูปมุมใดก็ออกมางามขนาดหนาวนี้ก็แวะมาคลองแม่ข่ากันเนอะจะได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกินดีอยู่เหนือตัวนะเจ้า ขอบคุณเจ้า